ยี่เตี้ยเด้อมื้อนี่ บ่ได้นัดกันเลยครับ <laughs> ยังซุ่มกับซุ่มคุณเด้อใกล้บ้านทำรักให้น้ำ
ไก่ ได้ล่ะ พี่หวานไทยแค่ไทยค่ะ ตาต้าถอนไก่เด้ บ่ได้เดี๋ยว
แล้วเขาอยู่ว่าเขาบ่ละ แม่น
การซัดบอมเป็นบอมบอมสลับแบบเอาไก่ไปฝังดินน่ะเห็นบ่เป็นข้าวเลยอันนี้ไปถอนเขาสิว่าเขาหลอกไก่ใจแล้วไปออกอะไรเลย
กำลังถอนไก่ครับพี่น้อง เพื่อว่าสิเฮ็ดหยังมันมีเมนูบักหลายอยู่เพิ่นก็บอกว่าเอาอีกจักตัวสองตัวก็ได้ว่าซั่นว่าบ่เอาครับมื้อนี้เอาตัวเดียวพอ เออ เฮ็ดแซ่บๆมื้อนี้
ได้
ลกกดก่อน
ก็
ใส่น้ำร้อน กดมันจังสิออกพี่น้อง เฮ็ดแบบบ้านนอกบ้านเฮา ฮ้อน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 
พวกแกร้ายแบบเนี่ย สิ่งแสบ น่ะตัวนี้นุ่มขาวๆนะข้างข้ามขาจ้ะนะ
เดี๋ยว
เอา
เออ
ตาวะ มันผ่าบอกวันนี้
บ่ขาก็บ่ได้กินหรอกพี่น้อง
เออ
เออ อันผ่า
คือพ่อ
เอาละพอเท่ากัน
เดี๋ยวอันนั้น
มะเขือเทศนี่ก็ไอ้
โอ้ยครับนี่แหละครับพี่น้อง
ก่อนที่ลง
ครับแล้วกิน
ก่อนที่ปรุงลงกัน ตำกระเทียมตำหัวหอมนะตำให้มันบ่ตำ
เดี๋ยวไปซิมหม้อใหญ่ก่อนครับซิมหม้อใหญ่ก่อน
เนี่ย
นี่แบบโพดนะ
โอ้ย
อุ้ยแต่เสียบไปเนาะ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 
ของแท้นะครับเนี่ย
ไอ้เนี่ย
เนี่ย ตักก่อน
ซิมมันก่อนครับพี่น้อง
ตู้เลยกินยังกับคนตะกี้ตะถามว่าไก่กล่องเลย
ตกตกตก
ตู้มือเนี่ยพูดอย่าไปซิมข้างหมอ อย่าไปซิมข้างหมอ
บิน
แซ่บหลายแซ่บหลายครับพี่น้องแซ่บหลาย
ตาต้า
ไม่ลง
อดีตซิมยาวลงหมอ ยาวลงหมอ
ไม่อย่างไม่อย่างหรอก
น่าเกลียด
แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลายครับแซ่บหลาย
คักหลายนี่เนาะ
ของเจ้าบ่
มาแล้วนี่ มันกระโดดมาแล้ว
โอ้ มาเนี่ยลง YouTube เบิดซุคนเด้อนี่เด้อ
เอาละครับ
เอ้า ก็สิเป็นเรื่องกันอีกเด้พี่ตา
มักแซ่บ
เออ
นอนนี่เลยนอนบ้าน
เนื้อแล้วเนี่ย
เนื้อบ่
เนื้อหมู เนื้อหมู เนื้อ
อันพวงละ 10 บาท เออ ก็ถูกเยอะแล้วซื้อ
พ่อซื้ออยู่ แซ่บดี
เดี๋ยวฟอก
เวลา
ยามเจ้าไทย เจ้าไทยแนวนอนเด้อ มันต้องหยุดค่อยๆ ไทยค่อยๆ เออ ค่อยๆ ภาพนั้นคือบ่ทัน
พี่เตี้ย พี่ตาต้องไปซื้อนะ
กล้อง กล้องเลย
บ่แม่น ขาตั้ง ขา
อ๋อ อันนี้จักยัง หัวคนก็บ่เห็น ได้ยินแต่เสียง จักยังปุ๊บแป๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บ โอ้ย
ตอนนั้นสงสัยเต็มที่แล้วว่าจัก
เหล้าขาวอาจจะหมดจักขวดนึงแล้วล่ะตอนนั้นน่ะ มืออ้อมอย่างนั้น อ้อมปลานิล
อ้อมปลานิล
โอ้ย จักยังเลย
ต้องไปซื้อขากล้องแล้วพี่
มือใหม่กับมือใหม่โพด
เอาอย่างกับลงสองนะ โอ้ พี่ยูทูบเบอร์ ถ้าสิขอลายเซ็น
เนี่ย ยูทูบเบอร์
ไปหลายใดเขาก็หมักแนวเนี่ย ลุงน้องลุงหยังนี่เขาก็หมัก